กับสวัส <coughs> สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่รายการ First GaMer TV อยู่ผม First เองเช่นเคยวันนี้จะมาเล่น Tank จุด ไอ โอ นะครับ ก็เป็นเกมที่สามารถโหลดโหลดได้ในเอ่อ Google Play Store ใน Android ทั่วไปนะนะฮะ ก็เกมนี้ก็เหมือนในคอม <laughs> ไม่ไม่เหมือนในคอมหรอก ไม่ค่อยจะเหมือนเท่าไหร่ มาลองเล่นกันเลย ส่วนผมถ้าเกิดคุณโจเนี่ยผมจะชื่อ เอฟ จี ที นะครับ ซึ่งคุณจะเจอผมได้ในเกมนี้ ครับครับ อันดับแรกมันจะมีเลือกอยู่ อัพอัพอยู่หกอันใช่ไหมครับ อันแรกคือเลือด คือรีเลือดไว อันสองเป็นรูปกล้าม เป็นรูปมือครับ damage ยิง ยิงอะไร ยิงแรง โอเค อันที่สามคือโล่ เวลาเป็นคนโจมตีมาก็จะทำให้ damage มันลดลง อันที่สามก็คือไออันที่สี่คือสีเขียวมันคือทำให้ยิงไวขึ้น อันนี้คือรองเท้าวิ่งทำให้วิ่งอันวิ่งไวว่าอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นไหวไวอ่ะ แต่ไอ้ลูกแพ้ผมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เจออะไรนะ sniper อุ้ยเจ็บ จะสู้กับ sniper เออเอ้ยเอ้ยเอาไงอ่ะโอ้โหประเดิมคลิปแรกครับจังหวะนี้ sniper เดี๋ยวผมจะฆ่าได้ไหมที่ผมก็เล่นมาก่อนเวลตันเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ในคอมสี่สิบห้าแต่ผมก็เล่นไปเวลหกหกสิบสี่แล้วโอ้ยถ้าเกิดจะอัพของพวกนี้เต็มเอ้าเกิดอัพของพวกนี้เต็มก็เวลเวลหกสิบสองก็อัพเต็มแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่มาเราจะมาเล่นให้ถือของอันดับหนึ่งผมจะเล่นสาย sniper ก่อนคลิปนี้ก็จะเพิ่ม damage sniper แนะนำให้อัพ damage ก่อนนะครับ จะได้ฆ่าอื่นได้ง่ายๆอัพ damage กันอืมมาจะไฟอ่ะนี่ขอขอขอละชุบชุบเอายิงยิงเลยเหรอโอ้ sniper sniper ตัวเมื่อกี้วะเนี่ยตัวเมื่อกี้เราขอเก็บนายเลยแล้วกันพุบพุบชุบชุบอืมตุ่มโอเคอัพ damage ให้เต็มก่อนแล้วกันยิงแรงๆนี่ยิงพวกนี้ก็ยิงได้จะได้เบลยิงอันใหญ่นี่ครับอันแรกคือปืนปืนปืนสองกระบอกอันที่สองคือเป็นโกนอันที่สามคือยิงรอบทิศผมจะเล่นสาย sniper ครับอ่ามุมมองมันจะสูงขึ้นเหมือนในคอมนี่อัพ damage sniper แนะนำให้อัพเอ่อรีรีไวด้วยยิงไวนี่ผมจะมาเล่นให้อยู่อันดับที่ต้นๆแล้วกันอันดับหนึ่งคะแนนห้าหมื่นพอแล้วไอ้ห้าห้าแสนพอแล้วไม่มันจะยาวนาน อุ้ย จะตายแล้วนี่หว่า เติมดูเลือดเลย อ้าว โดนอีก เอาไป อัพก่อน อ๋อ ยิงนี้ได้นี่หว่า โอเค ยิงไหวเรื่อยๆ ยิง sniper อัพ damage ก็แรง ยิ่งแรงยิ่งดี แล้วก็ยิ่ง ยิ่งไวยิ่งดี โอ้โห รับรอง งานนี้ เฮ้ย เฮ้ย ปืนใหญ่ ไอ้สองกระบอก เฮ้ย โดน โดนแล้ว โดนแน่เขาเนี่ย โดนแล้ว อุ้ย เกือบตาย โอเค ไม่รู้จะผมจะอัดคลิปได้นานขนาดไหน ครับคุณสามารถเจอผมได้ในเกมนี้ชื่อว่า เอฟ จี ที นะฮะ เอ้า กดผิด ไปอัพเกาะอีก ไม่เป็นไร ไป ไปไล่ไล่ล่าคนอื่นกันต่อ ไปข้างบนกัน โอเค ชนพวกนี้ก็เลื่อนรถเหมือนกันนะฮะ เฮ้ย เจอแล้ว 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 sniper เหมือนกันอีก อุ้ย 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 ยอมแพ้ ยอมแพ้แล้ว <gasps> ไม่ เอาใหม่ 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 หืม อัพ damage ถ้าเกิดคุณเล่นสายปืนรัวๆให้อัพ เออ วันนี้ อืม เราค่อยพูดกัน พูดถึง sniper กัน มันจะเล่นแบบ sniper sniper เสียงสำเนียงเลย sniper อ้าว เย่ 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 อัพ damage ให้ยิ่งแรง ให้ยิ่งแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย sniper กันอีก เฮ้ย มันยิงให้เราแล้ว เราก็เก็บ เก็บนิดเดียว โอเค sniper โอเค อัพ damage ก็เต็มแล้ว ก็เต็มแล้ว เต็ม โอเค โอ้ย โอ้ย ยิงจากไหนนี่ อะไรนะนี่ ชุบเก็บเวลก่อน รอให้อัพ อืม อัพรีไว โอเค ใครจะพร้อมพวกละ อือหือหืออาจจะเป็นคลิปที่น่าเบื่อหน่อยคลิปนี้ เดี๋ยวขอเก็บเวลก่อน เฮ้ยเจอเจอเจอ อุ้ยสามกระบอก <gasps> โอ้ แพ้อีกแล้ว เมื่อเช้านี้เล่น เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดีก่อน เรายังเวลน้อยอยู่ ผม อัพใหม่ อัพใหม่ เอามาคลิปนี้จะเป็นคลิปที่โคตรจะพิเศษยาวนานจริงๆเลย ขอละ ขอก่อน เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย sniper โอ้ยอืมอุ้ยเก็บคนแรงหนีหนีหนีเก็บเก็บเก็บเวลก่อนวิวน้อยอย่าเพิ่งไปควรปะทะโอ้ยกระสุนพันห้าเฮ้ยโอ้โหอย่าเพิ่งอัพดีกว่าไปหาที่ที่ไม่มีคนอยู่ค่อยอัพถ้าเกิดเจอคนให้รีบหนีก่อนเวลยังน้อยอยู่สู้ไม่ได้ <gasps> โอ้พระเจ้าเยอะเหลือเกินหนีหนีให้เร็วที่สุดเออและอย่างความไวก็เป็นสิ่งสำคัญนะฮะความยังความไวกับเลือดต้องหนีให้ทันเดี๋ยวหุ้ยอือหือเดินอะไรวะเราวะเนี่ยเฮ้ยอุ้ยเกือบเดินแล้วซุนเฮ้ยเกือบเกือบอัพเลือดก่อนแล้วกันให้เลือดรีไวๆหน่อยอุ้ยอุ้ยที่นี่ปลอดภัยฮะที่นี่มันที่นี่มันบราซิลเนี่ยผมจะเป็นบราซิลเออเฮ้ยเฮ้ยที่นี่มันเถื่อนเกินยิงตอนไหนได้กันยิงยิงเย้ได้แล้วชุบชุบแล้วก็อัพเลือด <gasps> อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอเป็น sniper ที่นี่มันเถื่อนเกินยิงทิ้งไว้ยิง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 โดนสิโดนสิเอออัพเอ้ย damage เต็มละต่อไปก็อัพยิงไวครับจังหวะนี้เออยิงยิงมันยิงไกลจังวะหาเราก็สุดแล้วก็ยิงไปเจอแล้วเจอแล้วครับโอ้ยอัพวิ่งเร็วอีกกดลำบากอุ้ยเอาโดนอีกโอ้โหอันนี้ครับเนี่ยโดนแน่นอนอุ้ยแหลกแหลกเลยแหลกจังหวะนี้โอ้ยโดนลุมโดนลุมไม่เอาไม่ลุมไม่ลุมไม่ลุมอืมผมต้องการลุมคนอื่นอุ้ยยิงมาจากไหนนี่เจอแล้วเจอแล้วสี่มือเลยคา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 เลยเอาไงอะเอาไงอะใครยิงได้พอกันนะใครยิงโหดกว่าโอ้ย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 เลือดเลือดมันเต็มแล้วสายที่ฮิตที่สุดก็คือสายเนี่ยปืนกลนะยิงโคตรกล แล้วก็ sniper โอ้โหมันมันมันต้องลุมผมเนี่ยเฮ้ยจะจะตายอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนคลิปนี้ประมาณสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีไม่ต้องกลัวเฮ้ยเฮ้ยที่นี่บราซิลนี่ อ่า
เขา เอาตังค์ด้วย เขาจะเอาตังค์ไปร้อยหนึ่งนะ
อ้าวที่เหลือตังค์เขา
เออเดี๋ยวเหลือกลับมา
โอเค ปอนดูใบไฟฟ้าด้วย
หืม
ดูใบไฟมายังใบไฟฟ้าอ่ะ เพื่อมันมันเตือนบอกว่า คุณติดค้างชำระการจ่ายไฟฟ้าโปรดจ่ายไฟฟ้าได้แค่
มันไม่มีเดี๋ยวเขารีบเข้ามา
โอเคปอนลองไปดูกันเผื่อมันมีจะได้ไปจ่าย ขอตังค์มาจ่ายเอ้ยอ้าวอ้าว ไม่รู้จักแล้วที่นี่ที่นี่ใครคุม ผมคุมจังหวัดเนี่ยตรงเนี้ย อ่าเอาดิ เออ โอเคที่เราจะไป ไล่ล่าฮะ ที่นี่มันบราซิล ยิงใครก็ได้ที่นี่บราซิล เอาไงอ่ะ ที่นี่บราซิล ที่นี่บราซิลอะดิ เออ ไปไปไล่ฆ่าครับ เพราะที่นี่มันบราซิลรู้ป่ะที่นี่บราซิล ไปไปไล่ฆ่าไล่ฆ่าอ่าอยู่ดับสามมาแล้ว ว่าจริงๆเลย ที่นี่มันบราซิลไอ้น้อง ครับอันนี้พี่พี่นี่เอ่อ นี่ครับพี่พี่อะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่นี่ว่าอันนี้ว่าดับต้นๆ ที่นี่บราซิลไอ้น้อง ที่นี่บราซิลอ๋อหาเรื่องเป็นคนไล่น้อง น้องชายเฉย เจ้าหาเรื่องที่นี่ที่นี่มันบราซิลรู้จักเปล่า อืม เข้มข้นกระเทียมดองจริงเลย ไปที่นี่บราซิล อันดับสามเอง ไปให้รู้มั้งที่นี่มันบราซิล นี่ไงเจอแล้วที่นี่บราซิลครับน้องร้อย ที่นี่มันบราซิล นี่ไง นี่ไงที่นี่บราซิล ไม่ไล่ฆ่าต่อ อันดับหนึ่งแค่แสนเดียวเอง ทำได้แค่นั้นแหละ ไปไปเลยค่ะยิงกระสุนทิ้งไว้ก่อน เฮ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเงาเราไงเนี่ย โอ้ เจอเจอแล้วเจอแล้ว ที่นี่บราซิลครับน้อง ที่นี่บราซิลครับ ครับประกาศให้รู้ว่าเกมนี้เป็นเกมที่เป็นบราซิลเป็นอย่างมาก เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้ว โอ้ย โอ้ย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 กระสุนเยอะเกินจังหวะนี้ฮะ อืม เก็บไปสามสี่ตัวแล้วมั้งนี่ อืมยิงอะไรเราวะเนี่ยเออเฉยก็ยิงโดน ปุ๊บปุ๊บ หาอันดับหนึ่งชื่อว่า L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  เรียบร้อย ที่นี่ครับที่นี่มันประเทศไทยฮะ ที่นี่มันประเทศไทยฮะ ที่นี่มันประเทศไทยฮะ ไล่ยิงฮะที่นี่มันประเทศไทยฮะ ที่นี่มันประเทศไทย ที่นี่มันประเทศไทย ประเทศไทยประเทศไทยพี่ที่นี่ประเทศไทย นี่ประเทศไทยประเทศไทยประเทศไทย ประเทศไทยประเทศไทยประเทศไทย อือหือ ไม่ตั้งตัวเลยไง ฮะฮะไอเนี่ยเอาไงเนี่ย เรายังไงเนี่ยเราเนี่ย เรายังไงเนี่ยเราเนี่ย ฮะฮะ อัพกล่องก่อน โอเค ไปประกาศให้รู้ว่าที่นี่ประเทศไทย เฮ้ย เรายังไงนะฮะ สี่รูอ่ะ ไอ้สี่กระบอกคิดว่าเก่ง สองกระบอกอ่ะ ฮะ ฮะ หืม หืม อ๋อ นี่สี่กระบอก เอาดิ เอาดิ วัดปันล่า วัดปันล่า เอาหนี เอาอันนี้มาแทนอีกก็ได้ อุ้ย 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 จะตาย ไม่ตายหรอก ที่นี่มันบราซิล นี่ <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าโคตรเถื่อน เอา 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 อันนี้ทำอะไรนะ ทำอะไร โอ้ย แหลก นี่ เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ ดับสองเลย เรียบร้อย โอเค ประกาศอิสรภาพ อุ้ย น่าจะอันดับหนึ่ง เราเจอแล้ว เราเจอเขาแล้วใช่ไหม ตามหา ตามหา อ้าว อันดับหนึ่งแล้วนี่หว่า ที่นี่มันบราซิล ที่นี่บราซิล บราซิล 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 โอ้โห นี่ผมเล่นกับใครนะนี่ ไก่หรือเปล่า ไก่มานี่ ผมมาสิ ผมมาสิ เกมนี้ต่อยเก่งยังไงครับ ถ้าเกิดต่อยเก่งยังไงก็ยังก็แพ้กันโดนลุม ผมเจอมาแล้ว อันดับหนึ่ง ผมเป็นอันดับหนึ่ง โดนลุม มันรังแกคนที่มีทางสู้ เข้าใจไหม มันรังแกคนที่มีทางสู้ทำไมอะ เราสู้ไม่เป็น เล่นก็ไม่เป็น อืม รังแกผมทำไม อืม สี่กระบอก เกมนี้ ต้อง ต้องยิงดักหน้า ยิงดักหน้าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วก็ยิงทิ้งไป แล้วมันก็จะตาย เห็นไหม เกมนี้เล่นง่ายๆ ไม่ยาก ตั้งเป้าไว้ที่ละ sniper ตั้งไว้ที่ห้าแสนแล้วกัน sniper มันโกงอยู่แล้ว น้ำมันแรงมาก โอ้ชุบชุบชุบ อือหือ อยู่เฉยก็เสร็จพี่สิน้อง โอ้ย ตรงนั้นเต็มเลย เต็มเลย ตรงนี้เต็มเลย ตรงนี้เต็มเลย นี่ อันดับหนึ่งมาแล้วครับจังหวะนี้ หวัดดี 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 เป็นไงมั่ง หวัดดี หวัดดี เป็นไงมั่ง เออ ที่นี่มันประเทศไทยอ่ะ เคยเห็นรู้จักประเทศไทยป่ะ เคยเห็นรู้ รู้ รู้จักประเทศไทยป่ะน้อง อ้าว เฮ้ย เจอแล้ว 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 อืม ตรงนี้เต็ม นี่ประเทศไทย ที่นี่ประเทศไทย มันเถื่อน มันเถื่อน อ้าว อัพนิดหน่อยไม่ได้ ที่นี่ประเทศไทย ประเทศไทย ประเทศไทยใครก็รู้ว่ามันโหดจริงๆ นี่ไง ไป โอ้ย ปืนเยอะ ปืนเยอะเหรอ ปืนเยอะ ปืนเยอะ ไปคลิปนี้ตั้งไว้ที่ ห้าแสนพอ เยอะไปไหม ไม่ใช่แต่มันจะนานไปไหม อืม ไปไปไป โอ้ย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  แลกแลกครับอย่างนี้แลก อ้าว ขนาดแหลกเดินผ่านยังตาย เอานี่เล่นเอาให้เวลตันแล้วกัน จะทันไหมเนี่ย โอ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย เพื่อนกันไหมเนี่ย เกือบตาย นี่ หัดไปกลางกลางลำ และเจ้าก็ต้องตาย จัดไป อืม sniper ผมเล่นคิดว่ามันโกงที่สุดแล้ว สำหรับผมนะ sniper ยิงแรงจริง ลูกกระสุนใหญ่ยิงผ่านลูกเล็กได้ลูกเล็กต้องยิงได้แหละลูกขวาจะยิงไอ้ sniper หายลูกหนึ่ง เอา เอาเอาอันนี้จะไฟ ไฟผิดคนแล้วน้อง ผมอันดับหนึ่งเลยนะ อันดับหนึ่งเลยนะเอาแรกแรก เจ็บหนัก เฮ้ยนี่มันไงเนี่ย คุกคุกอันไหนเนี่ยอันดับที่อะไร ตายยังก็ไม่รู้ ตั้งไว้ห้าแสนมาแล้ว แต่คลิปมันจะนานไป อืม sniper ครับตอนนี้ยิงมาแล้ว ยิงมาแล้วยิงมาแล้ว สี่แสนสี่แสนแล้วห้าแสนพอเลิก ถ้าเกิด ทำนานๆมัน นานไปไม่ดี อืมเจอแล้ว
เด็กๆไปไหนวะเนี่ย
ยังไม่กราบครับ
ไปใส่ตะแกรงรถใครถอดตะแกรงรถหน้าทำไมบอกไปใส่น็อตร้านไม่ไปเดี๋ยวหายถอดวางไว้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
ใครถอดนะคาลูกกุญแจเนี่ย
ไม่รู้
ไอ้ปอนไปไหนอ่ะ
ไปรับเปียโนไง โอเค
ไปใส่ที่ร้านรถเครื่องเลย
นี่ห้าแสน มีเงินห้าแสน อีกสี่อีกสามหมื่น ประมาณที่สิบนาทีก็จบแล้วมั้ง ห้าแสน อืม ตัวไหนน่าเล่นโอ้ยตัวเป็นตัวนั้นจะเล่นน่าเล่นเลย ไม่ห้าแสนก็ตายผมค่อยเลิกเล่นนะ สี่หมื่นแปด โอ้ ไม่เช้า Headshot ยิงพาย อ้าวหมดแล้วหนีหนีหนี ชนไว้ชนไว้ ยิงทิ้งยิงทิ้งยิงทิ้ง สี่หมื่นเก้าแล้ว โอ้ยลุมลุมลุมโดนลุมโดนลุม มันจะห้าแสนวะนี่ เออห้าแสนเถอะ เย้ห้าแสนแล้ว เย้ เย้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  อ่ะยอมตาย อือหือ อืมนั่งอืม มีแรงถีบ ไม่ได้มันกระตุกมันเป็นแรงถีบอ่ะฆ่าเลย เอาไว้ฆ่าแล้วเนี่ยฆ่าดิ ฆ่าฆ่า ฆ่าเราสิ ฆ่าผมเลยอ่ะฆ่า เย่ตายแล้ว นี่ห้าแสนนะฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้หรือว่าติดใจที่ผมเล่นก็อย่าลืม ไปโหลดลงมานะครับใน Google Play Store ก็มีฮะ Play Store ง่ายๆครับก็ขอบคุณครับที่รับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบายครับ เจอกันครับ